สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคำศัพท์ประจำสัปดาห์ ที่ ยี่สิบสอง นะคะ อันนี้ครูเขียนผิดนะคะ tjueto นะคะ øveord uke tjueto นะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ tema tema ก็คือหัวข้อวิชาการประจำสัปดาห์ต่างๆนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นวิชา หรือว่าหัวข้อการเรียนยังเกี่ยวกับ ทวีปต่างๆในโลกนี้อยู่ ในสัปดาห์นี้ในคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับทวีป Afrika นะคะ ซึ่งคลิปนี้คำศัพท์ที่ จะได้เรียนครูจะพาอ่านพาเรียนเนาะ ในคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับทวีป Afrika ซึ่งคำศัพท์ต่างๆต้องขอขอบคุณครูเบริตเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้เขียนคำศัพท์ที่สำคัญให้ แล้วก็ครูก็นำมาสื่อสารต่อให้ทุกคนได้เรียนด้วยกันค่ะ มาดูคำศัพท์คำแรก Afrika Afrika ก็คือทวีป Afrika หรือว่า Afrika นะคะ อันนี้เราหมายถึงทวีปนะ ทวีปต่างๆในโลกนะคะ ไม่ไม่ได้หมายถึง ประเทศนะคะ ทวีป Afrika เขาเรียกว่า Afrika นะคะ ทีเนี้ย มีคำศัพท์อีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า milliard milliard นะคะ milliard ก็คือ หนึ่งพัน ล้าน หนึ่งพัน ล้าน ครูคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนประชากรในทวีปนี้นะคะ อันนี้ครูคาดว่านะคะ อันนี้ออกเสียงว่า milliard milliard ก็คือ หนึ่งพัน ล้าน เห็นไหมคะคำว่า หนึ่งพัน ล้านเนี่ย ครูก็ต้องไปฝึกเขียนนะ หนึ่งพัน ล้านเขียนยังไงนะคะ ก็คือมีเลขศูนย์เนี่ยทั้งหมด เก้า ตัว แล้วก็มีเลขหนึ่งอยู่ตรงหน้า ก็คือมีตัวเลขทั้งหมดเป็น กี่ตัวเนี่ย สิบ ตัวนะคะ มีเลขศูนย์ เก้า ตัว เขาเรียกว่า หนึ่งพัน ล้าน หรือว่า milliard คำศัพท์คำต่อไป mer enn femti land mer enn femti land mer enn ก็คือมากกว่า ห้าสิบ นะคะ femti อ่านว่า femti ก็คือ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ประเทศนะคะ land แปลว่าประเทศนะคะ mer enn femti land แปลว่ามากกว่า ห้าสิบ ประเทศ เห็นไหมคะ หนึ่ง ประเทศก็เขียนว่า land สอง ประเทศก็เขียนว่า land เราจะไม่เติม lander ไม่ใส่นะคะ ไม่ว่าจะกี่ประเทศจะ ห้าสิบ ประเทศจะ สิบ ประเทศ เราก็เขียน land เหมือนเดิมไม่มีอะไรเติมข้างหลังเขานะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า land จะมี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี ห้าสิบ ก็ตามเขียนแค่คำว่า land mer enn femti land.
คำต่อไป ซาฮารานะคะซาฮารานะคะซาฮารา ก็คือชื่อเป็นชื่อเฉพาะนะคะต้องเขียนด้วยตัว S ใหญ่ เพราะว่าชื่อของซาฮาราก็คือทะเลทรายซาฮาราซาฮารานะคะ ทะเลทรายซาฮาราเนี่ยจะอยู่ใน ทวีป Afrika นะคะ แต่อาจจะ ครอบคลุมไปหลายประเทศนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ทะเลทรายร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะมีความกว้างนี่ประมาณนะคะประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร นะคะคิดดูว่ากว้างขนาดไหนกว้างมากนะคะเขาก็เลยประมาณประมาณไว้นะคะครูก็ใส่เครื่องหมายประมาณให้แล้วกันนะคะอันนี้ก็คือความกว้างใหญ่ของทะเลทรายซาฮาราที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ สิ่งที่สำคัญในส่วนต่อไป ในทวีป Afrika ก็คือ นีเลน นีเลนนะคะนีเลนก็คือแม่น้ำไนล์ แม่น้ำไนล์ในภาษาอังกฤษในภาษาไทยซึ่งแปลมาจากภาษาอังกฤษนะคะ แต่ภาษา norsk เขาเรียกว่านีเลนออกเสียงตาม เสียงสระที่นี่นะคะ ก็แม่น้ำไนล์เนี่ยเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก เกือบ เจ็ดพัน กิโลเมตรก็ประมาณ ก็ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรก็เฉลี่ยไปว่าเกือบ เจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะถือว่ายาวมากๆนะคะ ซึ่งแม่น้ำสายนี้ก็จะไหลผ่านประเทศ อียิปต์นะคะภาษา อียิปต์ซูดานแล้วก็ประเทศเอธิโอเปีย ภาษา norsk เขาอ่านว่าเอกิปต์ ซูดานเอธิโอเปียนะคะอันนี้ประเทศอียิปต์นะคะ เอกิปต์ นะคะ หรือว่าประเทศอียิปต์เนี่ย จะเป็นประเทศที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็ใช้แม่น้ำนีลหรือว่าแม่น้ำไนล์เนี่ยเยอะที่สุดนะคะจะเกี่ยวข้องกับแม่น้ำนี้ค่อนข้างเยอะกว่าเพื่อนๆเยอะมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นคำว่านีเลนนะคะนีเลนเห็นไหมคะ bestemt form เลยเพราะว่าเป็นชื่ออ่าเป็นชื่อแม่น้ำไนล์โดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้น ตัวแรกก็คือต้องตัวใหญ่ก็คือเป็นนีเลนก็คือแม่น้ำไนล์ค่ะ Jordbruk Jordbruk ก็คือ การทำเกษตรกรรมการทำไร่ทำนาการเกี่ยวกับ เกษตรทั้งหลายนะคะเขาเรียกว่า Jordbruk Jord ก็คือพื้นดินนะคะพื้นดิน bruk ก็คือการใช้ Jordbruk ก็คือการเกษตรกรรม Transport Transport ก็คือการคมนาคม ก็จะเป็นคำที่ใช้ในหัวข้อนี้นะคะ อันนี้ก็อย่าลืมนะคะ Jordbruk Transport Handel Handel ก็คือการค้าขาย การซื้อขายนะคะ Handel คือการค้าขาย มีการซื้อ มีการขาย Ressurser Ressurser ก็คือทรัพยากร สิ่งที่มีค่าในพื้นที่นั้นๆ เขาเรียกว่า Ressurser คำสุดท้ายค่ะ Korrupsjon Korrupsjon นะคะ Korrupsjon ก็คือ corruption ไม่แน่ใจว่าเขียนถูกไหมนะคะ corruption ก็คือการโกง การทุจริต การที่ไม่สุจริตนะคะ การไม่โปร่งใส การโกงทุกชนิดนะคะ เขาเรียกว่า korrupsjon นะคะ ก็ออกเสียงคล้ายๆภาษาอังกฤษเลยนะคะว่า corruption เนาะ อันนี้ korrupsjon ก็คือการโกง การไม่สุจริตค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ประโยชน์สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็เป็นคำศัพท์ที่ไม่กี่คำแต่ว่าเราก็เรียนรู้เป็นหัวข้อของวิชาการในสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับทวีป Afrika ซึ่งจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆ จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับทวีป Afrika มาก่อน แต่ว่าในกรณีที่เรามาอยู่ที่นอร์เวย์ใหม่ๆ มันอาจจะมีคำศัพท์หลายๆคำที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะประกอบการเข้าใจในเนื้อหาที่เขาพูดคุยกันในห้องเรียนนะคะ ไม่เข้าใจทั้งหมดไม่เป็นไร แต่ว่าคำศัพท์ที่อยู่ในคลิปนี้ควรจะเข้าใจ แล้วก็ควรที่จะให้มันผ่านหูผ่านตานะคะ เวลาที่เขาไปคุยกันในห้องเราจะได้รู้เรื่องกับเขาเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ สัปดาห์นี้คงจะมีหลายคลิปเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามให้ ครบทุกคลิปนะคะ ครูก็จะพยายามลงให้อยู่ต้นต้นอาทิตย์นะ ต้นต้นสัปดาห์ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้นำความรู้ได้ไปใช้ที่โรงเรียนได้ถูกต้องนะคะ หรือว่าได้ทันการ เขาเรียกว่าได้ทันการนะคะ ทันเวลาเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ